สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะแอดก็จะสรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็เลขชนกันแล้วก็เลขมาแรงวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งหมดเนาะค่ะที่แอดเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในมื้อนี้เนาะค่ะก็คือเจ็ดสำนักเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสำนักดังเด้อค่ะพี่น้องแอดเอา มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ ค่ะแอดได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อค่ะเจ็ดสำนักเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทั้งเจ็ดสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ใน วันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะว่าเจ็ดสำนักมีสำนักไหนบ้างนั่น พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆนะ พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าเจ็ดสำนักมีสำนักไหนบ้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามีสำนักไหนบ้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำนักที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสำนักที่หนึ่ง ปู่สี่ห้าเนาะค่ะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่สี่ห้าเนาะค่ะวินเนาะค่ะหนึ่งสี่ห้าแปดเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะสี่กับห้าเด่นที่ห้าสี่ตัวรองเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่คือสี่แปดห้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ สามตัวมีอยู่สองชุดเน้นที่หนึ่งห้าแปดเนาะค่ะหนึ่งสี่แปดเป็นตัวรองเนาะค่ะสองตัวเน้นที่ห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวเน้นที่ห้าแปดเด้อค่ะหรือว่าพี่น้องมัก ตัวใดที่ปูจับคู่ให้เนี่ยกับพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่ของปู่สี่ห้าสำนักที่หนึ่งเนาะค่ะ ต่อมาสำนักที่สองค่ะ สำนักที่สองปู่สมดีเนาะค่ะ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้านะคะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่สมดีเนาะค่ะบนล่างอันนี้เลขรักเลขเคียงเนาะค่ะปู่ให้มาเนาะค่ะหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีก็สามารถมาจับคู่จับวินได้เด้อค่ะ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะคะอันนี้เลขลักเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดนะคะบนล่างเด้อค่ะวิ่งลูดนะคะ แปดกับห้าเนาะค่ะพี่น้องจับคู่คือ ศูนย์ สาม สาม ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สองนะคะ สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด สี่เนาะค่ะ ตัวเด่นที่สุดคือแปดห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะอาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะคู่วิ่งลูดกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะปู่ก็ได้จับเด่นให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะสำนักที่สองคือปู่สมดีเนาะค่ะ ต่อมาสำนักที่สามค่ะ สำนักที่สามคือ ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้านะคะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบน วิ่งลูดนะคะพี่น้องสี่กับห้าเด่นที่ห้านะคะจับคู่คือ ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ห้าห้าหกสี่เจ็ดห้านะคะ เด่นที่ห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าเด้อค่ะ ล่างวิ่งลูดสองกับศูนย์เด่นที่สองเด่นที่ศูนย์สองรองนะคะพี่น้องเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเด่นที่ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ปู ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสำนักที่สามเนาะค่ะ ต่อมาสำนักที่สี่เนาะค่ะ สำนักที่สี่คือ เซียนกทมนะคะพี่น้อง เซียนกทมยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้านะคะลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะบนวิ่งลูดหนึ่งกับสองจับคู่คือศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะสามตัวมีอยู่สี่ชุดคือสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด สามสองเจ็ด สามสองแปดนะคะเด่นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดนะคะพี่น้องค่ะ ล่างวิ่งลูดนะคะศูนย์กับหนึ่งนะคะจับคู่คือเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะเด่นที่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะนี่ก็เป็นของเซียนกทมนะคะ ต่อมาสำนักที่ห้าเด้อค่ะสำนักที่ห้าเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนประโคนชัยบนล่างวิ่งลูดหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะเด่นที่หนึ่งกับห้าเนาะค่ะเก้าเป็นตัวรอง จับคู่คือหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้าเนาะค่ะห้าเก้า สี่เก้าตัวกันคือ สี่สาม หกเจ็ด สองศูนย์เนาะค่ะสามตัวคือเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะเด่นที่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ห้าเก้า สี่เก้าเนาะค่ะสามตัวนี่เท่าๆกันเด้อค่ะ ของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะต่อมาเนาะค่ะ สำนักที่หกพ่อเสิร์ชเนาะค่ะ สำนักที่หกพ่อเสิร์ช ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาเนาะค่ะพ่อเสิร์ชเนาะค่ะอันนี้เลขในตารางเนาะค่ะมี สามศูนย์ ศูนย์สอง สามสอง ศูนย์สองศูนย์ เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ สี่สอง เก้าหก เจ็ดแปด ศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะคะสามตัวมีอยู่ห้าชุดนะคะ หกสี่สอง ศูนย์สองสอง สามสองศูนย์ สองสามสอง สองศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้องกะเลขในตารางนี่แหละค่ะที่พอเสิร์ชได้จับมาให้เนาะค่ะพี่น้องสองตัวที่คัดออกมาจากตารางเนาะค่ะพี่น้องคือสามศูนย์ สามสอง สองศูนย์ สองสอง เก้าสอง ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะวิ่งรูดเนาะค่ะ สามศูนย์สองเด่นที่สามรองศูนย์ สองตัวกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของพ่อเสิร์ชเนาะค่ะต่อมาสำนักที่เจ็ดเนาะค่ะ พ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง สำนักที่เจ็ดพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้องยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะบนล่าง บนล่างเนาะค่ะ เลขลักเนาะค่ะพี่น้อง สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์เนาะค่ะวิ่งรูดศูนย์กับห้าเด่นที่ศูนย์ห้ารองเนาะค่ะ จับคู่คือหกแปดห้าแปดสี่แปด หกเก้าห้าเก้าสี่เก้านะคะหกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะคะตัวเด่นที่พ่อแต้มเด่นให้คือห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะคะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สรุปให้ครบเจ็ดสำนักแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ครบทั้งหมดเจ็ดสำนักเนาะค่ะมาดูกันเนาะค่ะเลขที่ชนกันมาแรงเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้คัดมาให้เราเด้อค่ะ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาเลขชนกันมาแรงเนาะค่ะบนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะห้าศูนย์สองเนาะค่ะห้านี่มาแรงเด้อค่ะศูนย์เป็นตัวรองสองเป็นตัวกันเนาะค่ะ จับคู่คือห้าแปดห้าห้าศูนย์สามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะสามตัวมีอยู่สองชุดคือหนึ่งห้าแปด เจ็ดหนึ่งห้าเนาะค่ะนี่เป็นเลขที่แอดคัดมาเลขชนกันที่มาแรงวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ ค่ะมือนี้ก็มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน หกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะก็ เราก็มาพบมาพ้อกันแล้วเนาะค่ะก็แอดก็มาสรุปให้ ว่ามีสำนักไหนบ้างเนาะค่ะเจ็ดสำนักดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องมารอลุ้นผลหวยลาวพัฒนาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทั้งเจ็ดสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในมือนี้เนาะค่ะก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆรวยๆกันทุกคนเด้อรวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ